สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Car Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก เจาะลึกทุกฟีเจอร์ทุกรายละเอียดทุกสเปคและความรู้สึกจริงจากการใช้งาน เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่ชัดเจนก่อนการตัดสินใจซื้อ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์สายลุยจากอเมริกา ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Hummer H สี่สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV พลังไฟฟ้าที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในตลาดตอนนี้ Hummer H สี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มาในรูปแบบรถ SUV ขนาดใหญ่ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแบบเต็มระบบ ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Hummer เอาไว้ชัดเจนด้วยดีไซน์ที่บึกบึนไฟหน้าเลดแนวยาวพร้อมกระจังหน้าทรงตั้งที่มีไฟสว่างเป็นเอกลักษณ์ ล้อแม็กลายใหม่ขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกสภาพถนน ขนาดของตัวรถมีความยาวประมาณ ห้า เมตร ความสูงมากกว่า สอง เมตรทำให้ดูมีพลังและน่าเกรงขาม ในด้านของขุมพลัง Hummer H สี่สิบเอ็ด มาพร้อมระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาทีเท่านั้นแม้ตัวรถจะมีน้ำหนักมากกว่า สี่ ตันก็ตามแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ระดับอัลเทียมแบตเตอรี่ให้ระยะทางในการขับขี่ได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาที ระบบช่วงล่างของ Hummer H สี่สิบเอ็ด ใช้ระบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพถนน รวมถึงมีโหมด Crab Walk ที่ทำให้ล้อหลังสามารถหมุนไปในทิศทางเดียวกับล้อหน้า ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ในแนวเฉียงได้ ช่วยให้การขับในพื้นที่แคบหรือบนเส้นทางที่ท้าทายสะดวกขึ้นมาก และยังมาพร้อมโหมดออฟโรดหลายรูปแบบเช่น Rock Climb Mud และ Baya Mode ที่ออกแบบมาให้พร้อมลุยเส้นทางทุกรูปแบบ ภายในห้องโดยสารของ Hummer H สี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มีความล้ำสมัยและหรูหราพื้นที่กว้างขวางตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง หน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่ประกอบด้วยหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบสามจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่อยู่หลังพวงมาลัยรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบเสียงคุณภาพจาก Bose ที่ให้มาถึง สิบสี่ ลำโพงทำให้การเดินทางในรถคันนี้เต็มไปด้วยความบันเทิงและความสบาย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hummer H สี่สิบเอ็ด คือระบบ Super Cruise ซึ่งเป็นระบบขับขี่อัตโนมัติระดับสูงที่สามารถขับเคลื่อนและควบคุมรถได้โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยบนทางหลวงที่รองรับระบบนี้ โดยระบบจะใช้กล้องและเซ็นเซอร์รวมถึงแผนที่ความละเอียดสูง เพื่อประมวลผลและช่วยให้ขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยแบบครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคัน ความพิเศษอีกอย่างคือหลังคาของ Hummer H สี่สิบเอ็ด เป็นแบบ Infinity Roof ที่สามารถถอดแผ่นหลังคาออกได้เพื่อเปลี่ยนรถเป็นสไตล์เปิดประทุน ทำให้การขับขี่ในวันสบายๆ หรือในเส้นทางธรรมชาติเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากยิ่งขึ้น ตัวรถยังสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่ง สามารถขับลุยน้ำลึกได้มากถึง แปดสิบ เซนติเมตร โดยไม่ส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่ ในแง่ขององค์การใช้งาน Hummer H สี่สิบเอ็ด ยังมีระบบแสดงข้อมูลแบบ Augmented Reality Head-Up Display ซึ่งฉายภาพข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ไปที่กระจกหน้าช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน รวมถึงมีระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องมองกลางคืน Night Vision และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทั้งแบบขนานและถอยหลังเข้าซอง เมื่อพูดถึงการบรรทุกและพื้นที่จัดเก็บ Hummer H สี่สิบเอ็ด ให้พื้นที่สัมภาระขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงมีฟังก์ชันพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่วางของ อีกทั้งยังมีปลั๊กไฟสำหรับใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอก เช่นตู้เย็นพัดลมหรือแม้กระทั่งเครื่องชงกาแฟเหมาะสำหรับคนที่ชอบการเดินทางแบบแคมปิ้งหรือทริปผจญภัย Hummer H สี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวแทนขององค์การผสมผสานระหว่างพลังงานไฟฟ้า เทคโนโลยีล้ำสมัยและความแกร่งแบบอเมริกันที่หลายคนหลงใหล ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่โดดเด่นเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้อย่างรอบด้าน เหมาะสำหรับคนที่มองหารถ SUV ขนาดใหญ่ที่ทั้งแรงเท่ล้ำและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SA Car Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้อีกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ